5 คำนี้ห้ามพูดเด็ดขาด ยิ่งพูดชีวิตก็ยิ่งตกต่ำ พูดดีก็เป็นศรีแก่ตัว แต่ถ้าพูดมั่วๆ ตัวเองก็จะตกต่ำลง 1. คำว่าเหนื่อย เมื่อไหร่ที่พูดคำนี้ออกมา ร่างกายเราก็จะตอบสนองด้วยการอ่อนแอลง ไม่มีแรง ไม่อยากทำอะไรต่อ เพราะมันเป็นคำพูดที่บั่นทอนตัวเอง ถ้าพูดออกมาบ่อยๆ จะกลายเป็นคนที่เฉื่อยชา หนักไม่เอา เบาไม่สู้ไปเลยทันที 2. คำว่าท้อ เพียงแค่เราคิดคำนี้ขึ้นมาเท่านั้น พลังที่มีทั้งหมด ทั้งร่างกายและจิตใจ จะถดถอย ท้อแท้ ไม่มีกำลังใจทำอะไรทั้งนั้น คำพูดแบบนี้ถ้าพูดออกมาแล้ว จะขาดเป้าหมายในการใช้ชีวิตมากๆ เพราะคุณจะไม่มีกำลังใจเพื่อที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเลย 3. คำว่ายาก ถ้าเราพูดคำคำนี้ออกมา มันจะเป็นการบล็อกความสามารถตัวเอง และคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ทั้งที่บางทีเราอาจจะมีความสามารถที่จะทำมันได้ก็ตาม แต่ถ้าได้พูดคำนี้ออกมาแล้วก็ ความสามารถที่มีทั้งหมดจะหายไปทันทีเพราะคำคำนี้คำเดียว 4. คำว่าขี้เกียจ คำคำนี้ไม่ควรแม้แต่จะพูดเล่น แค่คิดก็ไม่ควรแล้ว เพราะมันจะสร้างความไม่รับผิดชอบต่อตนเอง ไม่อยากทำอะไร และคิดแค่ใช้ชีวิตไปวันๆเท่านั้น ขาดเป้าหมายของชีวิตไปเลย 5. คำว่าทำไม่ได้ และคำคำนี้มันจะเป็นการพาตัวเองออกจากสิ่งที่ทำอยู่ มันจะเป็นการปิดกั้นการเรียนรู้ของตัวเองเอาไว้ ไม่ให้ตัวเองพัฒนาต่อไปได้ เพราะคำคำนี้เราอาจจะกลายเป็นคนที่ไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่แต่กับสิ่งเดิมๆ และพัฒนาตัวเองต่อไปก็ไม่ได้ 5 คำที่กล่าวมานี้ จงเก็บไว้สอนลูกสอนหลาน ว่าไม่ควรพูดมันออกมา เพราะมันจะทำให้บั่นทอนจิตใจ ทำให้ชีวิตตัวเองถดถอย ชีวิตไม่รุ่งเรือง มันเป็นคำพูดที่ไม่เหมาะไม่ควรมากๆ และเราเชื่อว่าเรื่องราวเหล่านี้มันจะช่วยสอนให้หลายๆคนเข้าใจในการพูดมากขึ้น ก็อย่างที่เขาว่ากันนั่นแหละ คนที่พูดดีก็เป็นศรีแก่ตัว แต่คนที่พูดไม่ดีชีวิตก็จะไม่เจริญก้าวหน้า